ไม่มี
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องแบมบี้ไอเคทีวีอีกแล้วนะคะ
เดี๋ยวต้องเอาน้ำไว้ก่อน ล้างน้ำไว้ก่อนเดี๋ยว
วันนี้แบมบี้ก็จะมาสอนทำเอ่อ ข้าวค่ะ โดยการบอกว่าเป็นข้าวของเล่นนะคะ ก่อนอื่นเอาม้วนกระดาษทิชชู่มาก่อนเลย หลังจากนั้นต้องมีน้ำนะคะแบมบี้เตรียมน้ำวางไว้แล้ว นี่น้ำอึ๊บอึ๊บ นี่ค่ะ โอ้ยไม่เห็นน้ำไม่ก็ ไม่เห็นน้ำก็ไม่เป็นไรนะคะ อ่าแล้วก็ต้องมี เอ่อเอ่ออุปกรณ์มีแค่นี้นะคะ อ่า อ่าแล้วก็เอาทิชชู่อะค่ะ ไปชุบน้ำนะคะ แล้วก็เอามาเด็ดนี่อันนี้ชุบน้ำมันแหละเด็ดแล้วก็พอเด็ดออกมา แล้วเราก็ต้องเด็ดน้อยๆนะคะนิดๆแค่
น่าจะกินน้ำส้มสักขวดแต่เดี๋ยวพอเปิด น่าจะเป็น
คิดว่าน่าจะพอดีแล้วก็พอแล้วก็เอามาปั้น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 แล้วก็
นอนไปก่อน บ้านเขาก็เลยรีบกลับ
เอามาใส่ถาดนะคะแม่บี้ทำได้เยอะแล้วดูสิคะ
กลับบ้านกับพาพ่อจากเกาะเกตหรือเปล่า
นี่นะคะ
อ่าไม่เลย
แม่บี้ จะมาทำต่อนะคะ แล้วเราก็
รถใหม่รถใหม่
ทำต่อกันได้เลยค่ะ
อยู่แล้ว
ไปก็ไปโน่นกันมานะนะเกษตรนะ
พี่ มาแบมบี้พ่อมาแล้วพ่อมาแล้วเหรอ
นะ นะ
พ่อมาแล้ว
หนูรู้แล้วพี่นะเราแป๊บเดียวพี่นะไปเปิดประตูก่อนเลย
เกษตรอ่ะ เกษตรนะ
เอาเดี๋ยวพี่เปิดประตูให้พ่อ
เห็นไหม
อ่าวันนี้เราก็ถ่ายเป็นวิดีโอสั้นๆนะคะสำหรับแบม สำหรับวันนี้แบมบี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บรักนะคะ จุ๊บจุ๊บเลิฟๆค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ